สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจาะลึกมวย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องไว้ด้วยนะครับ รถถังรับค่าเหนื่อยไฟต์ล่าสุด สิบ ล้านบาท ซ้อเอ๋คอนเฟิร์ม อวดสมุดบัญชี จ่ายค่าเหนื่อยเรียบร้อยแล้วกับไฟต์ล่าสุดของรถถังจิตรเมืองนนท์ ซ้อเอ๋คอนเฟิร์ม ผ่านทาง Facebook โดยจำนวนเงินดังกล่าวนั้นอยู่ที่ สิบ ล้านบาท พร้อมโชว์สมุดบัญชี ของแท้มาแล้วครับ รถถังซ้อเอ๋โพสต์ของแท้จ้า เงินค่าตัว สิบ ล้านบาท โอนเข้าบัญชีแล้ว ดีใจกับรถถังจิตรเมืองนนท์ วันนี้เขามีทุกอย่างสุดแฮปปี้เลย ขอบคุณบอสชาตรี ซี อี โอ วัน พูดจริงทำจริงของจริง นี่จะเป็นพลังแรงบวกให้กับนักมวยคนอื่นๆ ฮึดสู้อย่างมีความหวัง เราต้องไปให้ถึงชื่อเสียงเกียรติยศ และทรัพย์สมบัติ สิบ ล้านบาทคือค่าตัวของรถถังจิตรเมืองนนท์ที่ขึ้นชกนอกรอบ สาม ยก ก่อนแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในศึกวันลุมพินีนัดใหญ่ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ความคืบหน้าล่าสุด ตะวันฉาย พีเคแสนชัย เชื่อได้บู๊คิก boxing โจณัฐวุฒิเป็นประสบการณ์ที่ดี ตะวันฉาย พีเคแสนชัย ยิ้มรับเจอมวยแทนโจณัฐวุฒิในกติกาคิก boxing คือโอกาสที่ทำให้ได้ประสบการณ์ก่อนกลับไปมุ่งป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทย ซ้ายดาราอย่างตะวันฉาย พีเคแสนชัย แชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ วัย ยี่สิบสี่ ปี มองโอกาสได้เจอกับมวยแทน อย่างโจณัฐวุฒิ รุ่นพี่จอมเก๋าวัย สามสิบสี่ ปี จากนครราชสีมา คือเรื่องที่ดีได้เพิ่มประสบการณ์ในสายคิก boxing โดยมีคิวฟาดหมัดกันในศึกวันไฟท์ไนท์ สิบห้า ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี วงเล็บรามอินทราในช่วงเวลา prime time ของอเมริกาซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตะวันฉาย พีเคแสนชัย ไฟท์ล่าสุดในศึกวันไฟท์ไนท์ สิบสาม ตะวันฉาย พีเคแสนชัย เปิดตัวในกติกาคิก boxing ด้วยการอัดแข้งซ้ายเต็มแรงใส่ ดาวิดคิเรีย จากจอร์เจีย จนเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่สาม ก่อนได้คิวชกต่อเนื่องขึ้นป้ายคู่เอก วันไฟท์ไนท์ สิบห้า ป้องกันแชมป์บัลลังก์มวยไทย กับซุปเปอร์บอลสิงห์มาวิน อดีตแชมป์โลกคิก boxing รุ่นเดียวกัน แต่สุดท้ายไฟท์ดังกล่าวนั้นยังไม่เกิดขึ้นเนื่องจากซุปเปอร์บอลได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนตัวแบบกระทันหัน ทำให้ทางฝ่ายของวันต้องเร่งหาคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อคนใหม่ สุดท้าย หวยมาออกที่โจณัฐวุฒิได้กลับมาโชว์ฝีมืออีกครั้งในรอบหนึ่งปีสองเดือน พร้อมปรับมาเป็นการต่อสู้ในกติกาคิก boxing แทนเพื่อความเหมาะสม โจณัฐวุฒิแม้ต้องเปลี่ยนคู่ชกกระทันหัน และปรับมาสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแทน ตะวันฉายพีเคแสนชัยยังมองโลกในแง่ดีว่า การได้เจอกับโจณัฐวุฒิที่ผ่านสังเวียนในวันมาถึง เก้า ไฟต์ จะช่วยทำให้ได้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น ผมมองว่ายังเป็นเรื่องที่ดีที่ได้ขึ้นชกในไฟต์นี้ แต่เมื่อเปลี่ยนกติกาเป็นคิกบ็อกซิ่งทำให้ต้องปรับสไตล์การชกอยู่บ้าง แต่ผมมีเป้าหมายอยากไปลุยในสายคิกบ็อกซิ่งอยู่แล้ว จึงถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เพิ่มประสบการณ์ไปในตัวเพราะโจณัฐวุฒิก็ฝีมือไม่ธรรมดา การได้เจอคนเก่งๆ ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ โจณัฐวุฒิ comeback ขอลองดีตะวันฉาย กติกาคิกบ็อกซิ่งศึก ONE Fight Night สิบห้า โจณัฐวุฒิรุ่นใหญ่ใจถึงวัย สามสิบสี่ ปี พร้อมกู้ศรัทธา รับอาสาดับซ่าตะวันฉายพีเคแสนชัย กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ โดยว่าเป็นคู่ชกแทนซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ที่ได้รับบาดเจ็บต้องขอถอนตัวไป เดิมทีตะวันฉายจะลงป้องบัลลังก์วันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท กับอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ในฐานะคู่เอกของศึก ONE Fight Night สิบห้า แต่สุดท้ายมีเหตุต้องมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เนื่องจากซุปเปอร์บอนได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนตัวไป ทำให้ตะวันฉายตกอยู่ในสภาพไร้คู่ชก เพื่อไม่ให้แฟนๆกีฬาที่รอชมผลงานของแชมป์โลกซูเปอร์สตาร์ต้องผิดหวัง วันนั้นจึงเร่งหาคู่ชกคนใหม่ โดยได้โจณัฐวุฒิ หาญกล้ามาเสียบแทนและเปลี่ยนจากกติกามวยไทยมาเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทตามความเหมาะสม สำหรับโจณัฐวุฒิเป็นที่รู้จักในฐานะสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งและนักมวยชาวไทยที่สร้างชื่อต่างแดนจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกการันตีด้วยแชมป์โลกไลออนไฟท์สองรุ่นและแชมป์โลกมวยไทย ดับเบิลยู เอ็ม ซี และเคยผ่านการโชว์ฝีมือในวันมาแล้วถึง เก้า ไฟท์ด้วยกัน รวมถึงเคยประชันฝีมือกับสองสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งอย่าง จอร์จิโอ เปโตรเซียน และ ซิงกิส อันลาซอฟ แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทคนปัจจุบันแล้ว การกลับมาของโจณัฐวุฒิในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีสองเดือนที่จะได้ขึ้นสังเวียนโชว์ฝีมือในวันอีกครั้ง หลังจากแพ้คะแนนหวุดหวิดให้กับจามานยูฟูพ็อป เมื่อเดือนกรกฎาคม หกห้า ซึ่งแม้จะต้องรับเผือกร้อนชนิดที่มีเวลาเตรียมตัวไม่ถึงสองสัปดาห์ในการเจอกับนักชกระดับพระกาฬอย่างตะวันฉาย แต่เจ้าตัวเต็มใจน้อมรับโอกาสครั้งสำคัญเพื่อกลับมากู้ศักดิ์ศรี ทางฝั่งของตะวันฉาย พี เค แสนชัย เพิ่งผ่านการโชว์ฝีมือในกติกาคิกบ็อกซิ่งไฟต์แรกในศึก ONE Fight Night สิบสาม เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยโชว์ฟอร์มสาดแข้งซ้ายส่งพลังโจมตีท่อนแขนของจอมเก๋าอย่างดาวิดคิเรีย อย่างต่อเนื่องจนสามารถเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่สาม พร้อมขยับขึ้นไปนั่งเก้าอี้เบอร์ห้าของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวททันที ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เขา ได้สะสมแต้มไต่ ranking เพื่อล่าเข็มขัดอีกเส้นในกติกานี้ ติดตามชมศึก ONE Fight Night สิบห้า ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันเกิดอะไรขึ้นไปดูบัวขาวปะทะกับเหยียนหลงสุดท้ายต้องยุติการชก โดยไฟต์นี้ กำหนดการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ เค วัน แบบ สาม ยก ท่ามกลางแฟนมวยที่เดินทางเข้ามาชมแบบติดขอบเวทีเต็มความจุ ห้าพัน คน แถมยังมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศจีนอีกด้วย อย่างไรก็ตามเกมการชกกลับมีประเด็นดราม่าเมื่อทางฝั่งนักชกเจ้าถิ่นวัย สามสิบสาม ปี กลับขอไม่ชกต่อทั้งที่ยังไม่จบยกแรกด้วยซ้ำ เนื่องจากมองว่าบัวขาวทำผิดกฎกติกาด้วยการแทงเข่าอาวุธเก่งของมวยไทย งานนี้สร้างความแปลกใจให้กับทีมงานบัญชาเมฆเป็นอย่างมาก เพราะก่อนชกก็มีการตกลงกันไว้หมดแล้วว่าสามารถตีเข่าได้หนึ่งทีในลักษณะของการห้อมกอดรัด วงเล็บตามกติกาของ เค วัน และคิกบ็อกซิ่ง จนสุดท้ายการชกต้องยุติลงท่ามกลางเสียงโห่ของแฟนมวยเจ้าถิ่น อย่างไรก็ตามนะครับ ในไฟต์นี้ หลังจากระฆังดังขึ้นในยกแรก หวังเหยียนหลงพยายามใช้ท่าหมุนตัวเตะใส่บัวขาว แต่มันกลับเป็นการถีบกระจับถึงสี่ครั้ง แต่ ทางฝั่งกรรมการไม่มีการห้ามปรามแต่อย่างใด จากนั้นเป็นทางด้านของนักชกชาวไทยที่เริ่มจับทางได้และหลบหลีกได้ เกมดำเนินมาถึงช่วงกลางยกบัวขาวได้จังหวะแทงเข่าใส่ทีหนึ่ง ทำเอากำปั้นชาวจีน หันหลังเดินเข้ามุมพร้อมกับแจ้งกรรมการว่าให้ไปบอกฝั่งบัวขาวว่าห้ามแทงเข่า สร้างความแปลกใจให้กับทีมงานบัญชาเมฆเป็นอย่างมาก เพราะก่อนชกมีการตกลงกันไว้ว่าสามารถตีเข่าได้หนึ่งทีในลักษณะของการห้อมกอดรัด ตามกติกาของ เค วัน และคิกบ็อกซิ่ง หลังจากนั้นได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายบนสังเวียน กรรมการเดินมาหาบัวขาวและทีมงานว่า ไม่แทงเข่าได้ไหม เถียงกันอยู่พักหนึ่ง ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของแฟนมวยชาวจีน เชียร์บัวขาว กรรมการเดินมาบอกอีกว่า ต่อยกับเตะได้ไหม เอาเท่านี้ ต่อยให้จบๆไป ซึ่งทีมงานยืนกรานว่าไม่ได้ เราเซ็นสัญญาว่ามาต่อยคิก boxing ในรูปแบบ เค วัน กรรมการจึงเดินไป และมาต่อรองอีกว่า ต่อยอีกยกเดียว แล้วพอ ซึ่งทางทีมงานรู้ว่าถ้าบัวขาวน็อกเขาไม่ได้ จะให้บัวขาวแพ้แน่ๆ เราจึงไม่ยอม เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆ มีทางรายการเสนอมาว่าให้บัวขาวต่อยกติกามวยสากลไหม บัวขาวถึงตอนนั้นบอกเอาก็ได้ ส่วนเยียนหลงบอกไม่เอา เรื่องราวยังตกลงกันไม่ได้ บัวขาวจึงเรียกเทรนเนอร์มาเตะเป้า ให้แฟนมวยทั้งสนามดู ท่ามกลางเสียงโห่ร้องดีใจ ดังก้องสนาม ต่อมาเยียนหลงคว้าไมค์จากผู้ประกาศมาพูดว่าเอางี้บัวขาวมาต่อย เอ็ม เอ็ม เอ กับเขาไหมล่ะ แต่ เอ็ม เอ็ม เอ น่ะแบบไม่มีเข่ากับศอก อันนี้งง ทีมงานบัวขาวบอกว่าได้ แต่กติกานี้บัวขาวขอต่อยที่ค่าตัว หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามสิบหก ล้านบาท เขาจึงเถียงกันอยู่สักพักใหญ่ๆ พร้อมกันนั้น ปิ่นเพชร บัญชาเมฆ นักมวยในค่าย ได้กระโดดขึ้นไปบนเวทีพร้อมบอกว่า เอ็ม เอ็ม เอ ต่อยกับผมก็ได้ แต่เย็นหลงไม่ยอมอีก ต่อมากรรมการเดินมาชูมือให้เสมอ เกิดเหตุการณ์เถียงกันอีกครั้ง ทางทีมงานบัวขาว ประท้วงว่ายังไม่รวมคะแนนมาตัดสินอย่างนี้ได้อย่างไร ทำให้แฟนมวยในสนามโห่ร้องเชียร์บัวขาวกึกก้องสนาม กดดันทำให้กรรมการเดินหนีไป ความวุ่นวายผ่านไปได้ชั่วโมงกว่าๆ ผู้ประกาศบอกว่ายุติยกเลิกการแข่งขัน